สวัสดีครับ อยู่กับบุญชนะ ที่ดินแบ่งขาย วันนี้ผมจะทำป้ายให้ลูกค้า ซื้อที่กับบุญชนะ ที่ดินแบ่งขาย เรามีบริการทำป้ายฟรีให้ลูกค้า ทุกล็อกแปลง 3,800 บาทต่อตารางวานี้ทั้งหมด100กว่าล็อกในที่ 33 ไร่ถ้าตรงนี้ผมแกะสติกเกอร์เลยครับ เรามีเครื่องแกะอยู่ด้านนู้นครับ เชิญครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวเราก็จะมาฉลุป้ายชื่อครับ สุดท้ายล็อก 46 ลูกค้าซื้อ 3 ล็อก 3 ล็อกล็อกละ 100 ตารางวา ก็คือ 300 ตารางวาครับ ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับ บุญชนะ ที่ดินแบ่งขาย บริการป้ายฟรี ป้ายชื่อ เลขล็อกให้ลูกค้าทุกล็อกครับ สนใจก็เข้ามาดูที่ดินได้ครับผม วันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอให้ทุกคนมีความสุข ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ เราเปิดแปลงใหม่เรื่อยๆ เมื่อท่านพร้อมท่านจะได้อัปเดตที่ดิน ถ้าที่ดินถูกใจท่านค่อยมาซื้อนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ วันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่ติดตามรับชม บุญชนะ ที่ดินแบ่งขาย สวัสดีครับ